ก่อนแกงเตรียมให้พร้อมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกหรือว่าผัก แล้วก็กุ้งสด แล้วก็มีเครื่องปรุงสามตัว น้ำปลา น้ำตาล ส้มมะขาม แค่นั้นเอง พริกแกงที่เราตำเมื่อกี้ละลายลงไปเลย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเครื่องแกงนะ ไม่ต้องห่วงพริกแกงนะ ถ้าขี้เกียจตำเนี่ย เหมือนที่บอกไว้แล้วเนี่ย ซื้อเลย ของแม่มี สรุปแล้วจะขายของนี่เอง ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะคะ นี่มันต้องเข้มข้นอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ แกงส้มผักรวมเหมือนที่บอกเมื่อกี้น่ะ มันเป็นแกงยาก หลังจากที่เราใส่ผักลงไปแล้วเนี่ย น้ำมันจะจืดทันทีเลย พอเราปรุงเนี่ย สามรสเนี่ยได้แล้วเนี่ย เราคิดว่าเราชอบเปรี้ยวชอบเค็มชอบหวาน แล้วเราใส่ผักใส่กุ้งลงไปแป๊บเดียวรสมันจะเปลี่ยน ก็คือรสมันจะอ่อนลง เพราะฉะนั้นในขณะที่เราเราละลายน้ำแกงเนี่ย อย่าใส่น้ำเยอะ ใส่น้ำน้อยไว้ก่อน เพราะน้ำผักมันจะออกอีก เนี่ย ละลายพริกแกงกับน้ำแล้ว อันดับแรกเลยใส่น้ำปลาลงไป ใส่สักทัพพีอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลย ทีนี้อย่าเพิ่งใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นนะ เพราะว่าเราจะใส่ผักใบแข็งลงไปก่อน หัวไชเท้านี่ใส่ลงไป
Okay.
ใส่หัวไชเท้าลงไปก่อนเลย ผักใบอ่อนอย่างอื่นก็รอไว้ก่อน รอจนฝ่าหัวไชเท้าจะสุก ช่วงที่รอหัวไชเท้าสุกเราก็ละเมียดตักฟอง แกงส้มเนี่ยสำคัญนะ ไม่ไม่เหมือนต้มส้ม ถ้าเป็นต้มส้มก็ไม่ต้องตักฟอง แต่ถ้าเป็นแกงส้มต้องตักฟอง มันก็มีอีกนะ บางคนเราชอบกินผักสุก บางคนชอบกินผักกรอบ แต่อันนี้เราจะแกงผักสุกนะคะ การที่เราไม่ปรุงเครื่องปรุงลงไปในขณะที่หัวไชเท้ายังไม่สุก เพราะว่าส้มมะขามกับน้ำตาลเนี่ยมันจะไปรัด ทำให้สุกยาก นี่ตักลงไปเลยอย่างนี้เลยนะ ใส่ไปขนาดนี้เลย อย่างนี้เลย ปรุงรสให้เรียบร้อยก่อนนะก่อนก่อนใส่ผักใส่กุ้ง อย่างนี้เลย สองกระพีอย่างนี้เลย เพราะแกงส้มเนี่ยมันต้องเปรี้ยวนำ อือหือใครว่าแกงส้มไม่ฉุนฉุนเหมือนกันนะเนี่ย
Okay.
ฉุนเลยล่ะ ดูความเข้มข้นของน้ำนี่อ่ะเดี๋ยวตักน้ำแกงส้มให้ดูเนี่ยนี่ก่อนใส่ผักนี่ดูนะ ต้องข้นอย่างนี้เลยนะ ใส่ผักที่มันแข็งน้อยหน่อย อย่างกรณีนี้เราก็ใส่ดอกกระหล่ำลงไป เพราะดอกกระหล่ำมันจะสุกยาก ดอกกระหล่ำแล้วก็ต่อด้วยกระหล่ำปี นี่เลยแล้วก็ใส่ผักลงไปไม่ยากอะไรเลยเนี่ยเห็นไหมยากตรงไหนเนี่ย ใส่ผักในส่วนที่เหลือลงไปเลย พอผักยุบตัวแล้วเราก็หันมาชิมรสดูว่าเป็นรสที่เราทำเนี่ยเป็นที่น่าพอใจหรือยัง มีเปรี้ยวนำไหมตามด้วยหวานแล้วก็เค็มปลาแรมปลาแรม สีต้องอย่างนี้เลยนะนี่ สีต้องแดงอย่างนี้เลยนะนี่ กรณีนี้ อ่อนหวานไปนิดนึงเปรี้ยวมาแล้วเค็มมาแล้วขอหวานอีกนิดนึง
Okay.
แล้วก็เราก็ใส่กุ้งลงไป กุ้งวันนี้แม่เลือกเป็นกุ้งแชบ๊วย เพราะมันเหมาะที่สุด อย่าคนนะคะ เดี๋ยวเหม็นคาว แล้วก็กดให้มันจมน้ำแล้วเราเมียดตักฟองเนี่ย ฟองมันกุ้งเนียวออก มันจะได้ไม่คาว
Okay.
หลังจากใส่กุ้ง พอกุ้งพอสุกปุ๊บ เราก็ตักขึ้นได้เลยนะ เอาขึ้นได้เลย เดี๋ยวมันแข็ง เดี๋ยวกุ้งแข็ง อันนี้เราแกงผักสุกนะ ไม่ได้แกงผักกรอบ บางคนชอบกินผักกรอบก็ใส่ปุ๊บ กดกดกด เอาขึ้นได้เลย แต่วันนี้แม่แกงแบบเป็นแกงผักสุกค่ะ